อ่ะนี่ จะไปแย่ไข่มดแดงนะคะ ตอนนี้แย่ไข่มดแดงค่ะ รอกินนะคะ
ดูที่บล็อกเกอร์ ยูทูบเบอร์ บล็อกเกอร์บ้าอะไรใหญ่ไข่มดแดง ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง
พ่อได้เอาไม้มาปะ
โอ้เจียดเอาไม้ด้วย อุ้ยตกตกตก ตกไปเถอะ ฉันไม่เดินไปทางโน้นนะ
เราก็จะไข่มดแดงนะคะ อันนี้มะนาวค่ะ มะนาวก็จะเป็นลูกแล้วค่ะ เห็นไหมนั่นลูกลองจับลูกดูโชว์ลูกมะนาวสิ
ไหนวะ
นี่ไง
โอ้โห
ลูกกระต่ายนี่ดอกค่ะ
กำลังเป็นดอก
มะนาวเป็นดอก อีกประมาณ2 เดือนก็ได้กิน
2 เดือนเลยเหรอ
ตอนนี้พ่อกำลังจะหาไม้แย่ไข่มดแดง โอ้ยพ่อต้องเอาถังใหญ่แย่แล้วก็เอาน้ำมาใส่นี่
นี่
ถังใหญ่มันกว้างเขาเอาถังอันนั้น
เดี๋ยวไปเทได้ยังไงล่ะ ก็มันกว้างนะเนี่ยปากมันจะได้ ไข่มันจะได้หล่นใส่ ได้
กระมัง
ไม่ใช่พ่อต้องเอานี่แย่สิเอาน้ำมาใส่นี่เอาถังใหญ่แย่ไง
อะไรวะ
อ๋อก็มาเทใส่นี่
ว้าวคันตี
ใส่ เอาถังใหญ่นี่แย่ลง
โม่มดกัด
เขาจะแย่ลงในน้ำเลยหรือไง
แย่ลงในน้ำเลย
บ้าเหรอก็แย่ใส่นี่ก็ไปเทใส่ในน้ำดิ
มดก็กัดเอาดิ
โอ้ยมันไม่กัดหรอกเอาพ่อแย่แล้วไม่จะทำเอง กลัวอะไรมด เอา
อะไรเนี่ย
เดี๋ยว อันนี้ทำอย่างนี้
เว้ยเสียวมดกัดเด้อ อาแกตากล้อง
ไม่เอาอ่ะ
เอา
คือจะไปไหน
อยู่นี่แหละอยากเห็นของจริง
โอเค
ถือดีๆเด้อระวังหลุดมือ
ที่เดี๋ยวก็เทใส่
อุ้ยคุณลูกเออ
มีหรือเปล่าไข่
อะไรไต่ขา
เอาฝั่งนี้ โอเค
อุ้ยเต็มเลย
โอ๊ยอะไรอ่ะ
ยาทิมขายเฉย
อ๋อ
อันนี้นี่นะเสร็จแล้วนะ
โคตรเวอร์
เอามาเทตรงนี้ หมดหรือยัง เนี่ยฝั่งนี้ยังไม่ลงเลย
อุ้ยมีไข่
หนาวอ่ะอุ้ยหนาว
เขาไม่ใส่แขนยาวมา
พ่อไม่ทาแป้ง
เออ มีแป้งเหรอ
เอาแป้งใส่ เอานี่สิ
อุ้ยไข่เต็มกะละมังเลย
เอาแป้งใส่
เอ้ย
อุ้ยเก็บมดขึ้นตีนแก
ทาแป้งก่อน
ไหน
อันนี้นี่ไข่นี่
ไอ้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 
เจ็บเจ็บมดกัดเหรอ
เจ็บเจ็บมากเจ็บมาก
อายขนลุก
เข้าเสื้อแม่
แม่เอ้ย อย่ามาใกล้
โอ้ยไข่หกหมดเลย
ลนลนลน ค่อยเก็บก็ได้ ให้หมดไปก่อน แม่เต็มแขนเสื้อแม่เลย
มดแดงกัดครับตอนนี้
อุ้ย
อันนี้มดแดงกัดแล้วครับ
แดงกะอี
ได้หนึ่งรังนะครับ
ตรงแขนเสื้อแม่เอาออกมาเลย
หัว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 แม่
ตัดปล่อยออกมา ฟัง มานี่มานี่
ยังไม่ออกเลยแม่สะบัดหัว
ไม่เป็นไรหรอก
หมดเนี่ย
ตัวดึงแล้วค่อยออกก็ได้ แม่ขาแม่ที่ขา
ขาหลังเออ
ขึ้นมาเนี่ย
เอ้ย
ถ้าขาย300ก็ซื้อกินหน่อยเด้อ ทรมานเพราะยกออกมาดิ
เขาก็ใส่ชุดป้องกันเขาก็มี
เราต้องจัดทาแป้ง
แป้งเพื่อ
ทาแป้งทาน้ำมัน
เอามันมดมันจะไม่กัดไงมดมันลื่น มดมันเกาะไม่ได้มันลื่นมันก็จะปล่อย ไม่เห็นแล้วเขาที่มันแป้ง
ดูหัวแม่มันติดอยู่บนหัวน่ะ
ดูดิ
ข้างขวาแม่ข้างซ้ายข้างขวาข้างซ้ายแม่
แล้วข้างบนเราจะเอาอย่างไงเนี่ยต้องเอาไม้ใส่
ไม้ใหญ่
บังกล้องจริง
ไป แล้วไปแล้ว
ไม้แข็ง
ไม้ใส่แล้วก็เดียว
ผมงอกเต็มเลย เอารังไหนอีกอะนู่นเหรอ
ๆหลังเดียวพอแล้วมั้ง
นู่นอีก
มีรังข้างล่างข้างล่างมีเอาข้างล่างข้างล่างก่อน
เออ โอ้ยคัน
ใครสนใจใบมะกรูด ทักมานะคะ
ไปขายของ
ใบมะกรูดนี่สวยมากเลยเนี่ยเดี๋ยวทักมานะคะอ่อนๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ใบมะกรูด ใครสนใจก็ทักมา
โอ้ตรงนี้มีทางด้วย
เห็นไหมจะเอาอะไร
โอ้ยมดเต็มกำแพงเลย เต็มรั้วเลย โอ้ยหนาว เอาแล้วเด็กไปทำอะไรเนี่ย
มีมะนาว
เนี่ยไปแหย่มาเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหได้ กิโลนึง
ไม่ใช่2 กิโลเลยนะ อาจารย์มาใส่ดิ
ไข่ล้วนๆนะครับไข่เป้งๆ
เอาชาม
เดี๋ยวเย็นนี้ก้อยไข่มดแดง
เนี่ยทำไง
ถ้วยใส่
ใครจะกินก็มานะก้อยไข่มดแดงเอามาใส่นี่
ไปแหย่มากับมือเลย
ดูค่ะดู
เมื่อกี้มันเข้าไปข้างในกางเกงมันจะไปเอาไข่มันคืน
เดียว โอ้กิโลหนึ่งได้เนี่ย
ระวังหก
ใครจะกินก็มาอันนี้ตัวแม่มันแล้วเนี่ย
มีอยู่
เดี๋ยวค่อยเกลี่ยออกก็ได้
เก็บออก แมว เอาไหม โอ้ไข่ล้วนๆเลย ใครจะกินก็ซื้อโลละ300กินเด้อเอาทรมานมาก
อะไร เอามดกัดมือ
เอามดกัดแมว
แม่บอกว่าอย่าเอามาใกล้มันกัด
อ่ะนี่ โอเคเอา
อ่ะโอเคเอาไป ยกไปลูก
แกไปยกไป
เดี๋ยวจะก้อยให้กินคืนนี้
เดี๋ยว อะไร เดี๋ยวอย่าพึ่งดิ
เอา
อย่าพึ่งเดิน
เอาโอเค
หวานใหญ่
อย่าพึ่งเดิน
เอาเอาเออเออ